One, two, three, come on!
Come on, come on.
ไม่ล้าเผ็ดกลางข้าวโพดนะ เลยจ้ะ ไม่มีค่ะวันนี้ มีแต่ยอ เป็นสองไข่นะคะหมึกไข่ไข่ปลากุ้งสดนะคะ ลืมสวัสดี เค เอฟ ซี เลยสวัสดีค่ะ วันนี้ยามบ่ายยุ่งยุ่ง เปิดร้านแล้วก็ลูกค้ามารอเลย สลัดยังขูดไม่เสร็จนะคะ นี่
จ้ะ
จ้ะ คนสวยเอาอะไรลูกสาว จ้ะเผ็ดไหมคะผลไม้รวมเผ็ดได้นะปลาร้าไหมคะ รสอะไร อืม
น่าจะบุคคลสำคัญนะ
อ๋อจักรยาน
อ๋อจักรยาน
ปั่นจักรยาน
แล้วสุขภาพปะ
น่าจะปั่นของกองบินนะ
น่าจะเป็นทหารกองบินแล้วมั้ง
ปั่นอะไรสักอย่าง ปั่นลดน้ำหนักเหรอ มีแต่พุงปิ้นนั่นเลย <laughs> ปั่นเพื่อสุขภาพ อันนี้เป็นเมนูกุ้งสดผลกุ้งสุกผลไม้รวมนี่ ผักกุ้งสด อันนี้มะเขือราชินีลูกเล็กมากน่ากินค่ะ ไม่ต้องผ่าเลยนะคะกัดเป็นคำๆจะออกเปรี้ยวหวานสามรส แล้วก็ลืม ออกจากถุงล้างแล้วแต่มันเหม็น แล้วก็กุ้งสุกข้าวโพดไม่เผ็ดไข่แดงไข่แดงเค็มด้วยนะ จ้าอันนี้เป็นกุ้งสุกผลไม้รวมค่ะ อันนี้เป็นเมนูโคตรยำค่ะ จัดเต็มจัดแน่น มีหมูยอ จ้ามีไข่ปลา กุ้งสด
อันนี้เป็นกุ้งสดนะครับ
แล้วก็ยังมีหมึกไข่ไข่ปู อันนี้สองอย่างนะคะสามอย่างแล้วมาดูกันว่ามีกี่อย่างโคตรยำนะคะอันนี้ลูกค้าสั่งเลยนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่เพิ่งเข้ามาติดตามเจ๊หนึ่งนะคะเจ๊หนึ่งบอกเลยว่าเจ๊หนึ่งขายอยู่จังหวัดประจวบนะคะเลียบชายทะเลนะคะติดกับสะพานสลานวิถีนะคะอยู่อำเภอเมืองเลยนะคะ ถนนเลียบชายหาด สวนสาธารณะ
ประจวบ
ประจวบคีรีขันธ์นะคะอยู่ใกล้พระอุตพุทธจาหรือจะเข้ามาใน Google พิมพ์มาว่าสะพานสลานวิถีก็ได้ค่ะพามาถึงเลย
หรือพิมพ์ใน Google Map ก็ขึ้นแล้วนะครับเจ๊หนึ่งแซ่บตามปาก
ได้ค่ะ นี่เลย
แล้วก็ปักหมุดมาเลยนะครับ
อันนี้เรามีสามอย่างแล้วอันนี้อย่างที่สี่นะคะหมึกไข่แน่นๆเลยค่ะเนี่ย เอฟ ซี ท่านใดที่จะสั่งหิ้วกับคุณนุชสามารถสั่งได้เลยนะคะเราจะได้สรุปยอดเร็วขึ้นตอนนี้คุณนุชสามารถเปิดรับออเดอร์รอบที่ห้าของเราแล้วนะคะสั่งกันเข้าไปได้เลยเราจะได้เร็วขึ้นกันนะคะ อันนี้มีหมึกไข่ไข่ปลากุ้งสุกหมูยอเสร็จแล้วตามด้วยไข่ปูค่ะ นี่เลย ไข่ปู แล้วก็ยังมีอะไรอีกนะคะยังจบไม่จบนะคะ มีแซลมอนด้วยนี่ค่ะ
ยังไม่จบนะครับ
จัดจุกเลยนะคะเมนูนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ เกือบทั้งร้านเลยนะคะถ้าทั้งร้านของเราอยู่ที่แปดร้อยห้าสิบบาทนะคะเจ๊หนึ่งใส่ทั้งร้านเลย นี่เลย แซลมอนชิ้นโตๆของเรานะคะ
ชิ้นใหญ่มาก
ชิ้นใหญ่
อันนี้ไม่ใช่เศษแซลมอนนะ
ใช่ค่ะไม่ใช่เศษแซลมอนแล้วก็ไม่ใช่แซลมอนอัดฟิตนะคะตอนนี้เรามีทั้งหมดครบแล้วขาดอย่างคือไข่แดงเค็มเดี๋ยวเราโรยด้านบนกันนะคะ นี่ เป็นโคตรยำกันเลยหนึ่ง
เพราะฉะนั้นเอาเอาหมวกกันน็อกเอาหมวกกันน็อกให้คนหลังใส่นะ จะได้ปั๊มน้อยลงหน่อย
นี่เลยค่ะ
ยั่วๆเลยจ้า
จ้าอันนี้ยั่วๆเลยนะคะ นี่มาดูนะคะลูกค้าใส่อะไรบ้าง
หนึ่งหนึ่งหนึ่งบอก
นี่เลย มีข้าวโพดค่ะ ลูกค้าคอนเฟกมาเลยนะคะว่ามีข้าวโพดค่ะ ก็มี ไหลบัว ไหลบัวอวบๆยั่วๆกันเลยนะคะ
เอฟซี บางคนบอกว่าไหลบัวเราล้างหรือยังล้างแล้วนะครับ
ล้างแล้วนะครับ ของเราจะล้างมาเรียบร้อยค่ะ บางอย่างเจ๊หนึ่งจะไม่ทำหน้าร้านนะคะจะทำมาจากบ้านเลยให้พร้อมเลยที่เราจะใช้งานได้ นี่เลยค่ะ ยังไม่ได้มีแค่นี้นะ มีแอปเปิลเขียว
อันนี้ผมจะเรียก อ่าเรียกก็ไม่ถูกนะเพราะมันเยอะมาก
เออยำยำรวม
แล้วก็เลยเรียกเป็นโคตรยำรวมดีกว่าง่ายๆ
โคตรยำรวมนะคะแต่ยังไม่ทั้งร้านนะคะอันนี้จัด
ครับผม
gift set อันนี้เราตามใจปากลูกค้าเลยนะคะเนี่ย
แต่ผมว่าช่วงนี้นะคนสั่งโคตรยำเยอะมากเลย
ว่าอยาก ใช่เลย จัดเต็มอย่าว่าแต่สั่งหน้าร้านนะคะสั่งมากับคุณนุชก็เยอะนะคะโคตรยำ
เหมือนแบบว่าแข่งไม่ยอมกันอะ
จัดจัดประกวดยำค่ะ
แต่
จัดประกวดยำยำยำ นี่เลย นี่เลยนะคะนี่เลย แล้วก็ใส่หอม นี่ค่ะ นี่ไปเลยนะคะ
เอาครับ
นี่เลย ยังนะคะยังไม่จบแค่นี้นะ
ยังไม่จบอีกเหรอครับ
อ่านี่เลย ไข่แดงเค็มสีน่าทานมากเลยค่ะ เออ จากสักครู่นะคะลูก
จ้า
ปลาร้าไหมคะ เอ๊ะนี่เลย เดี๋ยวขออนุญาตโรยมะม่วงไว้ด้านบนนะคะ อันนี้ต้องใส่ไว้ด้านบนฝั่งลูกค้าจะมารับเดี๋ยวเซ็ง
เรียบร้อยแล้วนะครับ
จ้า เมนูนี้ห้าร้อยห้าสิบบาทค่ะจัดแน่นจัดเต็ม อืม
เมนูต่อไปเลยนะครับ หนึ่งแล้วบีนอย
อ่าวางเลยวางเลยวางตรงผลไม้รวมได้เลยค่ะ อันนี้เป็นปูม้าไข่ปลากุ้งสดค่ะ ไข่ปลากุ้งสด อืมน้ำสดมาเลยครับ ไม่ต้องเผ็ดมากกลางๆนะคะ กลางๆนะคะเผ็ดได้
ฝนมาตรงนั้นมืดเลยอะข้างเขา
อืม ไม่ขูดแครอท
บอกลูก
ปูม้ากุ้งสดไข่ปลาค่ะ ช้อนกี่ชุดจ๊ะช้อนสองช้อน ช้อนกี่ชุดคะ
เอาสองชุดค่ะ
จ้ะ
สองชุด
ลืมโรยเลย <laughs> แล้วก็ว่ามันขาดอะไรสักอย่าง แซลมอนเหรอแป๊บหนึ่งนะ อันนี้เป็นจ๋าของคุณที่สี่ร้อยบาทค่ะใส่ข้าวโพดมะม่วงไหลบัวค่ะหนึ่งลืมใส่อะไรบ้างข้าวโพดมะม่วงไหลบัวสามอย่างเลยใช่ไหมโอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ยำเรียบร้อยแล้วเหลือจะใส่ผักอย่างเดียวแล้วก็ราดน้ำยำ รอได้เลยค่ะ อันนี้เป็นลาบแซลมอนนะคะ เผ็ดกลาง
ไปถังน้ำมาลูก
คืนน้ำลาย <laughs> ช้อนกี่ชุดลูก ห้าร้อยห้าสิบสี่บวกกับ
อันนี้เมนูอะไรเอ่ย
อันนี้แซลมอนไข่ปลากุ้งสด แล้วก็อะไรนะ ไข่ปลากุ้งสดปูม้า ของคุณพี่เขา องุ่นด้วยค่ะ ดองแต่ว่าเป็นดองจืดค่ะ
คือเป็นเป็นปูเป็นๆนะครับเราเอามาดองเอง มันเลยไม่เค็ม
<laughs> เราจะซาวน้ำเกลือใช้คำว่าซาวน้ำเกลือเฉยๆจ้า
ดองเกลือเฉย
ยืดทำค่ะสี่ร้อยบาทค่ะอ่า
ขอถ่ายหน่อยขอถ่ายหน่อย อันหนึ่งถือเลยหนึ่งถือเลย ครับ อ่ะพอแล้ว ครับ
ช้อนสองชุดนะคะ หอยแครงกุ้งสุกปลาร้าไหมคะ ข้าวโพดนะคะ
ข้าวโพดมะม่วงค่ะ
จ้า ใส่ข้าวโพดก็ได้ค่ะหรือผลไม้รวมก็ได้ลูก
ป้าจะเอาอะไรแต่ของพี่สั่งไม่ค่อยเผ็ดอ่ะ กินได้ป่ะไอ้ไอ้ยำไอ้หมึกไข่อ่ะไม่ค่อยเผ็ดอ่ะ แล้วป้าจะเอาอะไรเผ็ดบ้าง ป้าจะเอาสาม
มีไข่เยี่ยวม้าเค็มด้วย
ไข่แมงดา ไข่แมงดาแล้วนี่ไข่อะไรนะคะ
ไข่แดงเค็มค่ะ
ไข่แดงเค็มไข่แมงดาแล้วก็ไข่ปูเนี่ยปูไข่ปูม้าเลย
แล้วก็ ไข่ปู ใช่ สามไข่นะคะโอเคใส่ข้าวโพดมะม่วงไหลบัวนะคะ คุณลูกค้าสั่งอะไรไว้คะ
ไหลบัวใช่เขาเดี๋ยวเขาใส่เอาไหลบัวต่างหาก
สองไข่
เขาใส่อยู่แล้วยายเมื่อกี้สั่งอะไรมะม่วง
จากผลไม้รวมสักครู่นะคะ
มะม่วงอะไรอ่ะ
จ้า
ยำมะม่วงใส่อะไร
จ้าปลาร้าไหมคะ ได้ค่ะ
ยำไข่ปูแบบไม่เผ็ด บอกป้าด้วยกันแม่แล้ว เอากินกับป้าก็ได้ ลูกกับป้า
เดี๋ยวเอาพริกให้ไปต่างหากยำให้หนูไปก่อนแล้วเดี๋ยวให้ป้าใส่ทีหลังก็ได้ลูก
ของยายยำมะม่วงที่ใส่อะไรบ้าง
ของคุณยายทาน ทานประกอบไหมหรือจะเป็นกุ้งสุกคะคุณยายทานกุ้งสุกได้ไหมคะ หรือว่าจะทานหมูยอหมูยอก็อร่อยค่ะ หมูยอนะ หมูยอของหนูมันไม่ได้ผสมแป้งอะค่ะรสชาติมันจะหนึบๆนิดนึงอร่อย เดี๋ยวจะหั่นให้ชิ้นเล็กๆให้ทานง่ายหน่อย อันนี้ไม่ใส่พริกเดี๋ยวเราแยกพริกไปให้ แต่อันนี้มันน่าจะมีก้นหม้อบ้างแล้วน่าจะรสชาติเผ็ดสำหรับน้องเขาได้อยู่ นิดนึงอันนี้เป็นก้นหม้อลูกเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไม่เผ็ดไงเดี๋ยวพี่หนึ่งให้หนูไปเติมต่างหากได้เนาะ กันไว้ก่อนเพราะพริกมันเผ็ดอยู่ ข้าวคั่วหอมมาก
ลาบหมึกไข่
เพิ่งคั่วค่ะวันนี้แหละหอมๆเลย
วันต่อวัน
ใช่ค่ะ วันละหนึ่งโล
ถ้านานทีก็ประมาณก็สามวันครับ
เต็มที่สองวันเท่านั้นแหละเพราะว่าเราใช้โลครึ่งโลครึ่งก็สองวัน
จะคั่วกับ คั่วกับไอเนี้ยครับใบมะกรูด ใส่ใบมะกรูดด้วย
ใส่เครื่องใส่เครื่องเหมือนต้มยำอะค่ะแต่ไม่ใส่ข่า
ใส่ข่าใส่ตะไคร้
ใช่ใช่นี่พี่เขารู้จริง
เราตัดตะไคร้ออกอย่างเดียวเอามะกรูดข่าอย่างเดียวก็หอมได้ค่ะ
อันนี้แยกพริกไปให้เขาเนาะ
<laughs> ร้องว้าวเลย เดี๋ยวปลาไปใส่เอา แล้วไม่ต้องทะเลาะกับคนสวย <laughs> แล้วก็สามไข่นะคะ ไข่แมงดา
ครับ
ใช่ไหมป้าทานไข่แมงดานะครับ
ถ้าถ้าถ้าไม่ถ้าไม่ใส่ไม่ต้องเขียนครับ
ได้ค่ะลูก
ไม่ไม่ไม่ใส่ใช่ไหมครับ ครับ แต่พี่เขียนให้หน่อยก็ได้ครับ ครับแล้วพี่เขียนชื่อหน่อยนะ ผมจะเรียกชื่อถูก
มันถึงจะเข้าใช่ไหม
ใช่ดาก็อร่อยหนึบๆไม่คาว
เออไข่ปลาเอาไข่ปลามาด้วย
เอาสี่ไข่เลยเหรอ
เอาก็สี่สี่ไข่
จัดไป
เออไอไข่ปลานี่นะ
ไข่ปลารีกิวค่ะหนึบๆไม่คาว ใช่ค่ะลูกนั่นแหละถูกต้อง
ครับ
อันนี้ไม่ต้องใส่พริกเลยนะเดี๋ยวให้ไปใส่ทีหลัง จะอันนั้นเดี๋ยวโรยด้านบนให้ค่ะ ใส่ไปสักนิดดีกว่าสีมันรู้สึกจืดๆเดี๋ยวให้ใส่เพิ่ม เพราะหนูจะกินได้นิดหนึ่งใช่ไหมความเผ็ด
มียำผลไม้ให้อีกด้วยนะ
จะ ผลไม้นี่เอาเป็นเพียวๆหรือจะใส่ไปในชุดนี้เลยก็ได้เอาไหม
รวมไปเลยก็ได้เป็นชุดรวมอะครับ
ข้าวโพดมะม่วงผลไม้รวมให้เป็นรวมไปชุดนี้เลยจะได้ไม่ต้องขยับไปอีกอลังการไปเลยโอเค
ดูอลังการดิ จะได้กินได้หลายแบบ
เดี๋ยวเดี๋ยวของคุณแม่อีกมีมะม่วงอีก
เพราะว่าน้ำยำก็คือน้ำเดียวกันแหละ
ใช่ค่ะ แค่เราเปลี่ยนรูปแบบแค่นั้นเฉย
แต่ไอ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 ไข่ที่มันจะมีไหลบัวด้วยใช่ไหม
ๆใช่เดี๋ยวหนูใส่ให้ ใส่ไปในผลไม้รวมได้ค่ะ <laughs> วิ่งไปแล้วเยี่ยวเหนียว
ขนาดขนาดมันขนาดมันไม่รีบนะมันยังวิ่งนะถ้ามันรีบจะขนาดไหน
ใครอ่ะ ด่างเหรอ
ไอ้ด่างไปประวานไก่บัส
<laughs> รอ ไปเที่ยวไปเที่ยว
อันนี้ต้องเรียกเมนูอะไรนี่
อันนี้
ตีไข่ไหม
ยำผลไม้สี่ไข่ผลไม้รวมค่ะ ตัวอร่อยก็อันนี้แหละ ก็จะคล้ายๆกับเมนูตรงที่รูปที่โชว์หน้าร้านนะคะเป็นไหลบัวผลไม้รวมแต่ใส่แซลมอนอันนั้นแซลมอนไข่ปลากุ้งสด
อ้าวมาไงนี่
โอ้อันปันมากินอะไรคะลูก แค่มาซื้อน้ำไม่ได้มาหาป้าเหรอ งอนแล้ว
อ๋อเขาขอถือให้หน่อยถือหน่อย
ยังไม่เสร็จสิใจเย็นๆคนถ่ายนี่ก็จะรีบร้อนจริงเลย
อ๋อเหรอ เนื้อหมดแล้ว
ยังไข่โขดไข่ไม่ครบเลย
เออ
<laughs>
เนี่ยเนี่ย
บัวลอยไข่หวานบัวลอยไข่เค็มใช่ไหม
บัวลอยไข่หวานอะไร
หนึ่งสอง หนึ่งสอง ขอบคุณครับ
อืม
น่ากินมากเลยอ่ะ
ว้าวน้ำลายไหลแล้วใช่ไหม
<laughs>
ปกติหนูจะหั่นชิ้นหนากว่านี้ไง
อันบางๆเนาะ
อันนี้หั่นบางให้คุณแม่หน่อย เดี๋ยวคุณแม่เคี้ยวไม่ไหว แต่ให้ปริมาณเท่าเดิมนะ <laughs> ไม่ใช่ว่าบางแล้วให้น้อยนะ ให้เท่าเดิม ตัดสี่หรือตัดหก ตัดหกดีกว่านะ
แต่สี่แต่สี่ก็พอ
ตัดสี่ก็ประมาณเนาะ
เดี๋ยว
เพราะมันบาง
เพราะมันบางได้แล้วโอเค
นิดนึงอ่ะ
นิดหนึ่งประมาณนี้แหละ
เดี๋ยว
โอเค สั่งอะไรไว้ เพราะมันมีเขียนไว้คนไงพี่หนึ่งไม่เห็นมา
พวกฉีกให้พ่อหน่อยเร็ว
ไม่เห็นมา จ้า เอาแยกไปไหมคะคุณแม่เนาะห้าบาทพอไหมคะโอเค ตัวดำๆเลยอ่ะปูไข่อย่างนั้นนะคะ
มันยังไม่ได้เยอะเลยอ่ะ ไข่ออกมานิดหน่อยเดียว
ช่วงนี้หายาก
ไม่ใช่หน้าเขานะ
ใช่ค่ะ
ยำมะม่วง
มันเป็นกึ่งๆอ่ะช่วงนี้เหมือนมันมันหมดแล้วอ่ะมันก็เลยแบบยากนิดนึงค่ะเพราะไข่ปูปกติหนูซื้ออยู่เจ็ดร้อยตอนนี้แปดร้อยห้าสิบอะค่ะกิโลละนะ
ซื้อมาแล้วมันนึ่งเอง
ใช่ เลือกก็ยากเสี่ยงเอาบางทีมันเหลืองๆเหมือนเป็นมันอ่ะ
ครับ
เอาเหรอ
ใช่ค่ะหนูเลือกมาบางทีอุ้ยเหมือนไข่เลยแดงเนี่ย
เด็กรับบินนั่นนะ
เดี๋ยวมาเอานะ
เมนูต่อไปนะครับ
อ่า มาดูเมนูปูม้ากุ้งสดหอยแครงเมนูปิดท้ายสำหรับคลิปนี้วันนี้นะคะ ท่านใดที่จะสั่งหิ้วยำสามารถสั่งได้เลยนะเราจะได้สรุปยอดเร็วขึ้นนะคะสั่งกันได้เลย เมนูตามนั้นนะคะถ้ามีบวกเพิ่มอะไรเดี๋ยวคุณนุชจะทักมาถามราคาเจ๊หนึ่งเองนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยที่ให้ความสนับสนุนติดตามมาทุกๆคลิปเลยนะคะทุกคำติชมด้วยนะคะ อันไหนที่เรา
ย้ำอีกทีนะครับว่าเจ๊หนึ่งอยู่จังหวัดประจวบนะครับ
ใช่แล้วใครที่เพิ่งมาติดตามก็ได้บอกรวมๆกันเลยนะคะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะอยู่ในอำเภอเมืองเลยจ้า
หรือถ้าใครไม่รู้ก็พิมพ์ใน Google Map มานะครับ ร้านยำประจวบเจ๊หนึ่ง มันก็จะขึ้นนะครับปักหมุดมาเลยครับ
นี่เลย ปูม้ากุ้งสดหอยแครงปลาร้าแซ่บไม่แซ่บจ้าน้องคิว แซ่บได้จัดให้ นี่เลยนะคะ แซ่บระดับสอง ปลาร้าเปรี้ยวหวานเปรี้ยวเค็มจ้ะ เปรี้ยวหวานนะ
น้ำปลาร้ากระจาย
หกเลยสวิตแรงเป็นนิดนึง เป็นข้าวโพดมะม่วงนะคะ นี่เลยจัดจุกไปเลยนะคะ อืม โอ้ติดจังเลย หอมข้าวโพดเนี่ย นี่เลยค่ะ พริก จ้า เดี๋ยวแป๊บนะลูกของเขาก่อนของเขาก่อนเหมือนกันเลยใช่ไหม หนูสั่งมาเหมือนกันเลยเหรอ จ้าโอเคเมนูนี้สองร้อยบาทค่ะ จ้า ขอบคุณมากค่ะ ใครก็ได้แกะช้อนให้หน่อยเร็ว
สำหรับวันนี้ผมและเจ๊หนึ่งก็ขอฝากคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ แล้วเราเจอกันคลิปต่อไปนะครับ
ชื่อคุณนกไหมคะ
บ๊ายบายครับ
คุณนก